เห็นน้องๆบ่นว่าให้พี่เล่น Blox Fruits Blox Fruits ได้เลย โอ้ยโอ้โห อ้า
ตีตายเลย
ได้
โอ้ยโอ้ที่เนี่ยโอ้ยโอ้
พวกเหลี่ยมเอ้ย
เหลี่ยมเหลี่ยมเว้ย ลูดหัวเลยโอเคพี่อยู่ไหนแล้วพี่
ขอซื้ อสเก็ตบอร์ดก่อน
โอ้ ซื้อสเก็ตบอร์ดมาแล้วโอ้เอาละขอต้อนรับสู่โอ้ยโอ map อีโรบอก
ใช่แล้วที่นี่มันเถื่อนนะน้องๆนะก็ต้องทำใจไว้สักหน่อยนะใช่
แล้วพี่อยู่ไหนแล้วพี่
โอ้ยพี่กำลังวุ่นกับตู้ ATM อยู่ นี่วิธีหาเงินแบบโอยโอยพี่
โอ้ยโอพี่ welcome to โอยโอพี่ let's go
ตอนนี้พี่ต้องหาตังค์ให้ครบ1,000อ่ะพี่ถึงจะได้อันนี้พี่แหละต่อยพี่เงินพี่หายเลย
ตุยเลยที่นี่เนี่ยโอยโอ
เออใช่ อะไรนะเฮ้ย
ฮะอุ้ย
อุ้ย
เชี่ยอะไรวะ
โอ้ ยังไม่ใช่สีแดงยังไม่ใช่สีแดงเฮ้ยมีการปล้นกันเกิดขึ้น
เฮ้ยใครยิงผม เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
เปิดไม่ได้ไม่มีพลิกล็อก
เฮ้ยผมมี pick lock ผมมี pick lock มานี่
เปิดเข้าไปเปิดเข้าไป
เรียบร้อยมึงโดนโอยโอเนี่ยมึงโดนกูลูดนี่ปิดประตูด้วยเอา
อ๋อมีคนกำลังปล้นหนึ่งเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่สั่งสอนมันให้รู้ว่าเราเป็นใคร
มึงดูพี่โอยโอ มึง
เออนั่นแหละนั่นแหละดีดี
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ดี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 
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวเราขอ reload กระสุนแป๊บ
เฮ้ย ขอเข้าไปปล้นหน่อย
มึงเป็นใครมึง โอ้ยโอ้เฮ้ย
พี่ขอเข้ามาปล้นพี่มาปล้น พี่มาปล้นพี่มาปล้น
เฮ้ยใครเนี่ย
พี่ปล้นเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนไม่ยิงมันก่อน <laughs> มึงไอเด็กมาจากไหน
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยววะฮะฮะ
เอา มันเอาเงินไปหมดเลย
ฮะ
รูด
ฮะฮะ ฮะฮะ
มึงสู้กับคนไม่มีปืนนะฮะนี่เนี่ยโอไฮโอเว้ยเพื่อนมันเอาเงินไปหมดเลย
ฮะ พี่อุ้มพี่อุ้มมัน <laughs> พี่อุ้มมันพี่ <laughs> โดนคุณแน่
นี่มัน มึงเอาเงินกูไม่ได้สักบาท
วางถีบ
นี่ไง
ถีบ
นี่โอ้ยโอ้
ถีบ พี่ไปหาตู้ ATM ก่อน
<laughs> แดมสโตไฮโอพี่
อะไรมันจะกลับมาแก้แค้นแล้วนะระวังนะ
อยู่ ไม่แล้วผมถามว่าพี่อยู่ตรงไหนพี่ตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลย
พี่ขี่สเก็ตบอร์ดหานี่อยู่
มีคนเอาลูกซองยิงตู้ ATM นั่นใช่พี่ไหมนั่นน่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่มีลูกซองไม่มีอะไรเลย
อันนี้ใครวะนะฮะ
พี่เราขี่สเก็ตบอร์ดอยู่
เฮ้ยไอเหลืองนี่ใครวะพี่ระวังนะพี่ตอนกลางคืนมันมักจะมีตัวประหลาดในโอไอโอนะอย่าลืมนะ
เฮ้ยเจอแล้ว ไม่มันยังไม่สีแดงมั้ง
เอาอะไรเพื่อน
ตู้ ATM ก
เอาเลยูเพื่อนนับตังเธอเอาไป
ตู้กู ปองแปงปองแปง <laughs> โอ้โหชีวิตคนลำบาก
So damn oh damn
เยอะชีวิตลำบากจัด
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลพี่ผมอยากจะรู้ว่าในโรงพยาบาลมีอะไรขอเข้าไปเสื่อมหน่อย
โรงพยาบาลเหรอ
ผมไม่มีอะไรมิสเตอร์เอ็กคาลิเบิลมีเปล่ามีแอปเปิล20 บาท
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ damn มีเปลด้วยเหรอ
พี่เจอเนี่ย พี่เจออะไรวะถังดับเพลิง
อะไรพี่อะไร What the fuck
ว้าฉีด
What the heck did
ฉีดฉีดไง
That's so high โอ้
เฮ้ยมึงเจอกูแน่
เฮ้ยผมเจอผ้าพันแผล75 บาทซื้อเลย
ฉีดไง ฉีดเอา เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เจออะไรละ
มีเงิน200อ่ะโอ้ดีจังเลยกูมีเงิน300นี่
เงินผมเหลือ512 บาท
มันมาชูป้าย 200
512โฮยโอ ตอนนี้มันมืดมากเลยอะพี่เฮ้ยนั่นใครขี่สเก็ตอยู่เหรอนั่นพี่หรือเปล่าวะ
พี่กระโดดอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นใครวะเฮ้ยเธอเป็นใครเธอเป็นใครอย่ามาใกล้นะ
ตอนนี้พี่หาเงินให้ครบ1,000ก่อนพี่ช่วยพี่ด้วยมีเงินสักพันให้ยืมไหม
เออผมมี499
โอ้โหราคาปกติเลย
โปร 499สนใจโปรไหมนี่เหรอร้านสเก็ตเหรอ โอ้เขามาซื้อสเก็ตอยู่หมองนี้
ใช่มันซื้ อ สเก็ตกับจักรยานอะตู้ธนาคารกูไอ้พวกเด็กโง่
พี่
400 แล้ว
สถานีตำรวจสถานีตำรวจเต็มเลยพี่มีคนเต็มเลย
เอาไอเด็กนี่ มาต่อยพี่สถานีตำรวจเหรอเดี๋ยวพี่ไป
เย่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 ผมเจอใครโดนขังด้วยโอ้ยโอ้เฮ้ยมีปืนขายไหมสถานีตำรวจมีกาแฟกับ ปืนนี่ไง150 บาท taser gun ซื้อเลย
ไม่มีเงิน30 บาทตรงนี้
โอ้ damn
เงียบ
อันนี้ใครเนี่ย
ฉวย
ต่างคนต่างมีปืนเหรอเพื่อน
เฮ้ยตังหรือเปล่าวะไม่ใช่ตังว่ะ
กูรูทมึงกดเลย
พี่อยู่ไหนพี่ยังไม่เห็นเลยสถานีตำรวจตรงไหนวะ
นี่ อืมอืมโอ้ที่นี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยเปรต
<laughs> อยู่ไหนวะพี่ยังไม่เห็นเลยแล้วปืนที่พี่ซื้อเนี่ยมันกี่บาท
ผมซื้อมาราคา1,100พี่เป็นปืนลูกโม่คมๆเลยอะถ้าได้ลากหัวโดนทุกนัดอะนะอุ้ยเชี่ยตกใจหมด
โอ้ พี่ต่อยเป้งๆอยู่ตอนเนี้ย นี่คือทีละ10 บาท
แล้วพี่ตรงไหน <laughs> แล้วพี่อยู่ตรงไหนตอนเนี้ยฮะ
พี่อยู่ตู้ ATM พี่ยังไม่เห็นพี่เลยพี่อยู่ตรงไหนวะ
ผมกำลังถือ flashbang
ไปเจอกันตรงธนาคารดิ
พี่ โอเคโอเคโอเคตรงด้านธนาคารนะผมว่าผมอยู่ใกล้ธนาคารอยู่มั้งนะ
สะสมตังค์ก่อนเดี๋ยวได้อำนาจไง
<laughs> พี่ผมมีบางอย่างมาให้พี่ด้วยพี่ผมเพิ่งไปเจอของดีมาพี่สนใจลองหนูทดลองไง <laughs> พี่ไหนพี่อยู่ไหนละพี่อยู่ไหนละ
มาพี่กำลังจะไปท้ายธนาคาร
มีคนอยู่มีคนชูป้ายอะฮะมันเขียนว่าอะไรเพื่อน
โอ้โหจะเช้าก็เช้าเลยเว้ย
มันเขียนว่าอะไร2,000 บาท
อย่าไปเชื่อมันมันล่อซื้อเราอย่า
2,000 บาท เกย์ <laughs> มีคนเขียนคำว่าเกย์ด้วย
<laughs> เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
ไอหมอนี่กำลังจะปล้น
พี่นี่คนไทยพี่มันเขียนคำว่าเกย์กอไก่สระเอ <laughs> เกย์
ไอหมอนี่กำลังจะปล้นว่ะพี่เร็วเร็วเร็วมันรูดไอหมอนี่เร็วอย่าให้มันอันนี้ได้
เร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วมีปืนมี
พี่จะไม่ยอมให้มันปล้นก่อนพี่
stun gun มี stun gun ผมมีโล่มีโล่ผมแทงได้ผมแทงได้ <laughs> เฮ้ยผมเข้ามาแล้ว
กูก่อนกูของกูไอเด็กของกูไอเด็ก พี่ยิงมันนั่นแหละสวย
พูดมาก เงินกูเหี้ย
<laughs> เงินกู เงินกูเด็กเปรต ฟาร์มฟาร์ม
นี่เงินกู
ฟาร์มฟาร์มเฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมันฟาร์มนั่นแหละดี
เหี้ย นี่ช็อตเลย
อีกคนอีกคนขาวๆอีกคน
แล้ว นัดหนึ่งนัดหนึ่ง
พี่ได้เงินมา1,200 ได้เวลา
นี่
<laughs> เสียงอะไร
ช็อตเลย
วะ
ช็อตเลย
ได้เวลาแล้วผีอำนาจนั่นนะพี่ละร้านปืนอยู่ไหนวะ หลงทาง
อยู่ด้านหลังธนาคารไงพี่
หลังธนาคารใช่ไหม
เฮ้ยมันมีการแบกกันด้วย
ดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หมอนี่มีลูกซอง พี่ไอ้เสื้อฟ้ามีลูกซองเดี๋ยวอยู่
ไหนไอ้เสื้อฟ้าคนไหนนะ
หลังธนาคารหลังธนาคาร
มึงเจอสตันกันกู <laughs> ไหน
พี่หลอกพี่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่แอบธนาคารนี่ไงอยู่ฝั่งนี้ไงเป็นลูกโม่คมอ่ะเนี่ยผมก็ซื้ออยู่อ่ะเออเนี่ยผมก็ซื้ออยู่อ่ะแล้วก็เติมกระสุนรัวเลยเติม40
ใช้ได้ไหม ได้เลย
บาท
<laughs> ได้แล้วอำนาจ <laughs>
ไหน ไอ้
คมคม
คนไหนมีปืนไอ้คนไหนไอ้นั่นน่ะ
คมคมไงพี่น้อง
มากช็อตเลย
<laughs> พี่ซื้อกระสุนอยู่
ที่นี่โอไอโอ
ซื้อกระสุนอยู่60 ยิงโชว์ไปหนึ่งที
ไหนใครมาเกไหนใครเก
ไอเกแถวนี้วะ
เฮ้ย
ฮะ
มึงเอาโดนเอาโดนจับเอาเกโดนจับไปเร็ว พูดมา ก
โดนลากหัวนี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่นี่แหละมันมีลูกซองพี่
เอ้ย เอ้ยมึงจะตีกูมึงจะตีกูมีโล่กูมีโล่กูมีโล่
เฮ้ย
อย่านะอย่านะ
โอ้ไอหมอนี่ ดีครับดีครับแล้วก็ต่อยกู
คาปิบาร่าอะไรไรสาระมึง
พี่คาบิบาร่าเขามีเงินเป็นแสนเลยนะ
เกย์ ขอตังค์หน่อยครับรับโดเนท
ขอตังค์หน่อยครับรับโดเนท
พี่ตามพี่ไปพี่มันเกี่ยวว่าเกย์แล้วก็ตามพี่ไป
<laughs> นี่เหรอเป็นรังแกผู้เล่นกันดีกว่าพี่เอ
เอ้ย้พี่เขาเอา
ย
เรียบร้อย
<laughs>
เอามันลาก่อย
เอามันเอามันเซ็กมันเซ็กมันเซ็กมัน
โอ้ผมโดนยิงผมโดนยิงใครยิงผมวะ
พี่เอง
มันจะยิงผมทำไม เฮ้ยมันอ้อม
มาเร็วเร็วพี่ป่ะ
มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเรียบร้อยมึงโดนเกย์
เรียบร้อย
พี่
โดนเกแน่มึงอะโดนเก เอาโอ้พี่จะพาไปเกไกลหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
นี่ เกย์ อะไรจะล่อซื้อ
เฮ้ยมีสตันกันด้วยเว้ย
นั่นแหละพี่มันคือสถานีตำรวจใช่ไหม
อ๋อสถานีตำรวจเหรอคุกเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
มาทำอะไรในคุกอะมาหาคอลเลกชันเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอพวกนี้มันทำตัวโอ้โหทำตัวถุนเฮ้ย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 บอดี้ไปเลยชุมนุมคนไอโซเวเดชอเดชอเดจีอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เฮ้ยระวังมันลากหัวเราเด้อมันลากหัวเราเด้อ
ศูนย์ตัดกันไม่เหลือแล้ว โอ้ใจเย็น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 เฮ้ยก็จะลากหัวผม
มันเพิ่งซื้อปืนมาใหม่ว่ะพี่ยังไงดี
เฮ้ยมึงเฮ้ยปืนนะ
เออของใหม่ว่ะ
พูด
พูดมากว่ะพูดมากพูดมากพูดมากว่ะ
ตายคาดีเลยอะ
มานี่
โง่
<laughs> ที่นี่โอยโหยดู พี่มันปล้นธนาคารกันพี่เร็ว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 มาเร็ว
อะไร เอ้ยวัดเวเวอร์กำลังไป
โอ้ยพี่เข้าไม่ได้ว่ะ
ที่ตรงข้ามธนาคารจะมีพลิกล็อกขายอ่ะ
เหรอ
เป็นปั๊มน้ำมันโง่ๆใช่มันจะมีพลิกล็อกขายน่าจะละ150มั้ง
โอ้โห150พระเจ้า ดูดิมันปล้นชิวๆคนเดียวเลยกูดักปล้นปล้นในปล้นไงล่ะไอ้น้องมาเอ้า
เหลือเท่าไหร่ มันได้เหรอ
เฮ้ยพี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งไอ้ผู้หญิงที่เรารังแกมันนี่นา
เอ้ยมันปล้นคนเดียวชิวๆเลย
อุ้ย มันมีปืนพี่มันมีปืนเออไอ้เสื้อเขียวโดนเต็มๆเลย
กูจะลูดหัวกูจะลูดหัวมึงไม่ลุมเลย
เอามัน เอามัน ลูดคมคม ฮะ
มันออกไปแล้วออกไปแล้ว
ปิดประตูเอาเฮ้ย ไปไหนวะ ไปไหนวะ
พูดมาก
ไง
เพื่อนไม่วิ่งตีเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่
นี่ใคร อันนี้ใครตัวแมวนี่ใครอ่ะ
มันเข้าไปปล้นกับอีนั่นแหละ บอกเลย
กระสุนกูเยอะ
มึงจะไม่ได้ใช้ตังค์นี่มึงปล้นมาหรอกน้อง มานี่เดี๋ยวพี่พาไปเกเอง
ลาก่อย พาไปเก็บไปแล้ว
พี่พาไปเกเองน้อง
พาไปเช็ค พาไปเช็คโหด
เออประเชคโหด
พาไปไหนอะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันหลุดอ่ะกูเถื่อน นี่ไงมานี่ จะอุ้มมึง
ใครเอาเงินไว้ตรงนี้วะ
มันนี่เลย
ไปใช้10 บาทกับอะไรคือไก่ 30วะ
พี่ เอามันดิเร็วมันจะหลุดอีกแล้วเลยตำรวจช่วยด้วย
เออ
<laughs> มึงเจอกูแน่
เออท่อขยะมีไหมวะไม่มี
ไอ้หมอดีก็ตามทำไมมึงอยากโดนเซ็กอีกเหรอ
เออธนาคารปิดเหรอเรารอปล้นใครเข้ามายิงหมด
<laughs> ปนในปนพี่ว่าพี่ไปหาตู้
เฮ้ย
ATM ดีกว่าพี่
เราไปดีกว่าพี่อุ้ยคำแล้วเอ้ยซื้อสเก็ตจากไหนพี่มันพาไปหาดิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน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 อะ
เก็บตังค์เอาเฮ้ย อะไรวะ
อะไรวะ ฮะ
ฮะอ๋ออย่ายิงเขาโอเคดี
โอเคโอเค
เราเป็นคนดี
ไหนสเก็ต
โอ้ดีจัง
เฮ้ย ตัง
ไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> มันจะอยู่แถวๆนี้แหละพี่เอ้ยแต่พี่ลืมแหละ
มีทาโก้ฟรีหนึ่งอันเอา
ไปทำอะไรอะ
ไม่รู้เฮ้ยวันนี้มี9 มมยิงผมมือ
อย่าใกล้กูอย่าใกล้กูอย่า
ไหนตรงไหน ไม่แล้วพี่อยู่ไหนอะตอนนี้ผมมา
มีชั้นใต้ดินด้วยเว้ย
ไม่ผมมาถึงร้านปืนแล้วพี่อยู่ไหนนี่
แล้วปืนที่มันขาย RPG นะ
ใช่ใช่ใช่มี RPG โง่ๆนะอันนึงอยู่เนี่ย
เห็นผู้หญิงผมแดงไหมเดินมา
มาอยู่ทางนู้นอ๋อพี่กระโดดอยู่ใช่ไหม
ใช่มาเลยมาเลยนี่สเก็ตบอร์ดตรงนี้ราคาประมาณ100
ราคาเท่าไหร่
เดียว
โอเคไม่มีเงินไปละ
เอ้า
<laughs> มันไม่มีเงินเรามีได้ ATM ก็ไม่มีเอ้ยมี ATM
พี่ มีรัฐทุย
ฮะ
รัฐทุย
รัฐทุยอะไรไปอยู่ที่นั่นบ้าง
นี่ไง รัฐทุย
ประหยัดกระสุน
โอ้ย
โอเคผมมี100แล้วผมจะไปซื้อเดี๋ยวนี้แหละ
มาเลยไม่ได้ดีกว่า
ไหนไหนไหนผมดูหน่อย
โอ้ยทำไมไปต่อยกูวะ
ไหนไหนไหน เฮ้ยไอ้นี่มัน
โอ้ย
เอาตายพี่
โอ้ยพี่เอามันเอามันนั่นแหละเอามันคิดว่าเฟี้ยววะอย่าให้มันมาหาพี่ได้เด้อจับมันมาดิจับมันมาดิตบตีแล้วจับมันมานี่
กูจะเซ็กมึงมันเนี่ยนะ
ไม่จับเป็นเน้นตีอย่างเดียว
ไอ ATM
ไม่ไงงำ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 
โอ้ยิง โอ้ยไม่มีเงินแล้วหมดแล้วโอ้เนี่ยสเก็ตราคา100 บาท100เดียวลดราคาเหลือ100 บาท
100 บาทเท่านั้น
ได้สเก็ตบอร์ดแล้ว
เฮ้ยมันปล้นธนาคารกันเราไม่ดูได้ยังไง
ร้อย จังหวะนี้แหละลืมพวกฉันได้อย่างไรโอ้ยกระสุนก็เรียงจังเลย
เอามันพี่เอามัน
มันหนีคู่เลย
ไล่บ้าน เฮ้ยสเก็ตบอร์ดตามเลยสเก็ตบอร์ดตามเลย
ตามยีเลยกูตามยีเลยกูมีกระสุนรอแล้วเอ้ยมีคนดึงร่วง
<laughs>
อะไรอะไรหมอนั่นนะตุยไปแล้ว
ตุยไปแล้วเฮ้ยออมตังไปซื้ออันนี้ดีกว่าวะ ไปซื้ออะไรวะ
อะไรพี่
ปืน stun gun นะพี่อยากรู้พลังอำนาจมันนะ
เอ้ยมันยิงนัดเดียวคือมันจะช็อตแค่แป๊บเดียวจริงๆนะแล้วก็หลุด
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันจะฟาร์มเงินมาสู้กับเรา
ที่นี่เนี่ยโอเฮโอยน้อง
ไปไหนแล้ววะ ฮะ
มีกระสุนมากับมีทุกอย่าง
<laughs> พี่
ฮะ
มันหลบในทางขยะ
มึงคิดว่ามึงหลบได้เออ
<laughs> เฮ้ยจะเอ
ราคาปืนก็ปาไป40 บาทแล้วกะไม่ให้ทำอะไรเลย
ใช่โอเคพี่ไปละโอเคได้ปืน stun gun มาเดี๋ยวผมจะมาทำการเซตหยอพวกมันให้หมดเลยนะครับดูซิว่าปืน stun gun เรานั้นสามารถเกลียนคนได้มากเท่าไหร่
reload ช้ามากเลยนะพูดตรงๆใช่มัน reload ช้า
เหรอเฮ้ยนัดเดียวก็พอแล้ว
ยิงนัดเดียวแล้วก็ซ้ำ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 
เฮ้ยนี่มันตู้ ATM กู
<laughs> ทำไมแถวนี้ไม่มี ATM เลยโอ้ไม่เจอละ โอ้มัน drop ต่อหน้าเลยไหม รวยวันนี้รวยรวยยิ่งกว่าซื้อหวยนี่ ATM โอ้ยโอ
พี่ไม่มีตังค์เลยขอยืมได้หน่อย200
เรียบร้อย ผมมี205 บาท
205 บาท5 บาทก็ได้
หมดแล้ว
เอาละได้เวลาแล้วทำไมรู้สึกปวดขี้ในชีวิตจริงวะ
เล่นเอาไว้โอแล้วขี้ไหล
เฮ้ยเงินกู เล่นทีมีขี้ไหลเลยได้แล้ว
เฮ้ยผมอยู่ที่หมู่บ้านอะไรสักอย่างหมู่บ้าน CJ หรอ
สถานีตำรวจ ตรงไหนวะพี่สถานีตำรวจตรงไหนนะ
อยู่แถวท้ายๆหน่อยครับจะท้ายๆหมู่บ้านนะครับมันจะมีสถานีตำรวจโง่ๆอยู่
เห็นแต่โรงพยาบาลอ้อปวดขี้ในชีวิตจริงเนี่ยขอไปขี้แป๊บพี่เจอแล้วเปิด
ผมกำลังยิง มันเลยยิงมันเลยอยู่หน้าเนี่ย อ้าวนี่พี่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงมันยิงมันปนต่อก่อนเลยรับซับ
พี่ใบของพี่เอง
อ๋อเดี๋ยว มันตาย พี่ผมจะตายผมจะตาย
พี่อันนี้อยู่ เออ รอแป๊บรอแป๊บไอหมอนี่มาจากไหนไม่รู้
กูไม่สนว่ามึงเป็นคนไทย
กด E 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 กด E
นี่เงินกูนี่เงินกูนี่เงินกูนี่เงินก
เงินกูเงินกู
ู ว้าย
เงินพวกกู รวย
รวยรวยรวยวันนี้รวยโอ้
รวยวันนี้รวยยิ่งก็ถูกหวย
ยโอ้ยได้มา500กว่าไม่เห็นคุ้มเลยมานี่ที่ใครมาขัดขวางกูโอ้ยมันสู้มันสู้มันสู้
สู้สู้อ่ะ
เดี๋ยวมึงโดนลูดหัวแน่ไหนคนไหนวะ
อายุเคอายุเค อะอายุเค
มึงตายมึงตายกูบอกเลยมึงตายแน่
<laughs> เอาดิพี่
โอ้ยกระสุนหมด
<laughs> กระสุนพี่เหลือ2 นัด
อุ้ยเงินที่ปล้นมากูจะเอาเป็นสากับมึงกูจะเสพมึงมานี่ ใครยิง
พี่เอง
พี่จริงๆปรับเป็นโหมดไอ้ first person ได้นะพี่เราจะยิงแบบจุๆเลยพี่ เฮ้ยกระสุนมันโอ้เราซื้อผิด
นั่นแหละ
ใครยิงผมวะ
พี่เอง
กระสุนเราซื้อได้แค่40กว่านัดอะ แล้วก็จะไม่เฮ้ยไอ้นี่เอ้ยไอ้นี่กูจำมึงได้ไอ้ขี่หนี อะไรนี่
ตามเลยสิ อาลู <laughs> ตรงนี้แน่ๆเลยเอาลานสเก็ต
ไปซอยคนพี่ไปซอยคนเลย
สวยได้ตังค์มา500พอได้ซื้อมาม่ากินอยู่ในวัดสถานีตำรวจอะหายังไม่เจอเลยพี่
พี่ธนาคารมัน มีคนนึงมันดักรอในธนาคารเลย
เหรอ เฮ้ยมันเข้าไปอยู่ในบ้านว่ะพี่โอ้ยโอ้โห
สับกระสุนอย่างงี้ ไม่ได้มีคนบ้า
มีคนบ้า
พี่พร้อมแล้วพี่ เราเตรียมบุกจับแล้วพี่ผมมาแล้วพี่
ไม่มีต้องพลิกล็อกพลิกล็อก
มึงยิงมาดิมึงยิงมาขอเน้นๆเข้าที่หน้า <laughs> พี่ดูเขาเล็งนานเลยพี่ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยพี่เล็งเข้าที่หน้าดิพี่
เฮ้ยช็อตไม่ได้ว่ะ
<laughs> ขอเน้นๆเข้าที่หน้า
โอ้ย เกือบไปแล้ว
ขอเน้นๆเข้าที่หน้า ยิงทะลุไม่ได้อะตรงเนี้ย
ไม่ได้
พี่ไปซื้อพลิกล็อกมาพี่100 พี่
บ้านอะไรไม่มีหน้าต่างวะ100 เดียวอ่ะได้เลย
100 เดียว100 เดียวไปซื้อพลิกล็อกมา
<laughs> มึงโดนกูแน่มึงบอกมึงไม่ชอบสงครามแต่มึงยิงกูเลย
ยิงเลยใจ
อุตส่าห์กูไปทำอะไรมึง
กูมีโล่โอ้ยิงโดนยิงโดนกระโดดใส่เลย
นี่ไงมาพี่เอง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยิงได้โอ้เจ็บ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 
จามมันเพื่อนจามมันอย่าจามกู
โอ้ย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 เพื่อนเอาเลย เอาดิ อ้า
พี่เราไปทำอย่างงั้นมานี่มานี่มา เอ้ย
เฮ้ยโดนอุ้ม
โอ้โห
ตายคู่เลย
ไต่คู่พี่เดินมานี่ไปเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ พี่จะอุ้มเอง ไปฟักฟืน
เฮ้ยมีเงินด้วยขออยู่ตรงนี้
<laughs> ได้เงินละ
เฮ้ยเฮ้ยติดเฮ้ยมาแล้ว อีนี่มันเอไปปล้นกับไอ้นั่นพี่อีสองคนนี่เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไปซื้อพิกล็อกมา
เอาแล้ว เอาแล้ว
สงคราม
เอาดิเอาดิเอาดิมีปืนสองคนน่ะนะ
พี่ได้แล้วพี่ว่าแล้วทำไมพี่ไม่ได้พี่กดแค่
กลมๆ
E พี่ไม่ได้กดคลิกซ้าย <laughs> มันก็เลยหนีไปได้ไอ้หมอนั่นน่ะที่อยู่ในบ้านน่ะมาพี่มาพี่จะเปิดแล้วนะ
no มา ซื้อกระสุนละ
เปิดแล้วเปิดแล้วเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เปิดอีนี่ก่อน
เออเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งเออ
เฮ้ยพี่
เออ
ไอ้เหี้ยมันหนี พี่สัตว์มาดิ โอ้ย
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มอีกนิดเดียว
นี่
นี่ไง
กูจะยีมึงเอง
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าปล้นธนาคารในโอไฮโอ
ปล้นธนาคารอินโฮโอไว้พี่ไหนมีคนอีกไหม
คลิปเหลืองรอคุณอยู่
อันนี้พี่ปล้นอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่ปล้นอยู่
จัดไปพี่
เฮ้ย มีคนเข้ามา
ผมปิดประตูปิดประตูผมปิดประตูผมปิดประตู
ปิดประตูด้วย แล้วพี่จะเข้ามาได้ไงเอา
เอ้ยปิดประตูหน้าผม รอใช้เงินจากพี่ไง
แน่นอนนี่น้องเรียบร้อยโอ้ เงินไปกองเลย
เฮ้ย เงินเยอะมาก
รวย
ไหนมันอีกสองตัว
รวย
แสดงว่าน่าจะเกิดไกลเลยไม่เห็นตัวละ มึงกูยืนคุมธนาคาร
<laughs> ยิ่งกว่าตำรวจ พี่ดูรายชื่ออยู่ก็ยังอยู่อยู่
ไหนวะ ไปไหนวะ
อาจจะเป็น FC เราก็ได้นะ <laughs>
สีเลยสไลด์ยิงให้น่วมเลย
เอาเลยครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก็โอ้โหเป็นอะไรที่สนุกมากใช่ไหมในโอไฮโอเนี่ยนะ
ชีวิตในโอโอเป็นงี้นะพี่
เดี๋ยวนะ พี่ได้ยินเสียงมันคนเข้าธนาคารพี่ใช่ไหม
ฮะ <laughs> ที่นี่เนี่ยโอเฮโอ
งี่เงา งี่เงา
หมดแม็กเงอ
งี่เงา งี่เงาอ่ะ <laughs> No.